ที่ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยนายพิชัยเลิศพงษ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นายพาทิตสุภพงษ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและนางนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมชาติไทยได้ร่วมกันแถลงข่าวเตรียมความพร้อมในการจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ สี่สิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศในพระบรมราชูปถัมภ์และองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้ร่วมกันจัดการแข่งขันขึ้นในวันที่ เจ็ด และ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่สำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพที่จังหวัดเชียงใหม่ในปีนี้ถือเป็นการได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน สอง ปีติดต่อกันซึ่งจะช่วยยกระดับมาตรฐานกีฬาฟุตบอลและกระชับความสัมพันธ์กับนานาชาติทั้งยังเป็นการสืบทอดการจัดแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งเสริมเศรษฐกิจของท้องถิ่นและเปิดโอกาสให้เยาวชนประชาชน ได้มีโอกาสเข้าชมกีฬาในระดับสากลโดยในปีนี้มีทีมฟุตบอลจากประเทศชั้นนำในทวีปเอเชียตอบรับเข้าร่วมการแข่งขันจำนวนสี่ชาติประกอบด้วยทีมชาติอิรักอินเดียเลบานอนรวมถึงทีมชาติไทยเจ้าภาพซึ่งการแข่งขันครั้งนี้ถือเป็นศึกหนักและเป็นความท้าทายของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากแต่ละชาติที่เข้าร่วมแข่งขันล้วนมีอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งที่สูงกว่าทีมชาติไทยทั้งสิ้นซึ่งผลการจับสลากประกบคู่การแข่งขันวันแรกในรอบรองชนะเลิศ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรากฏว่าทีมชาติไทยจะได้พบกับทีมชาติเลบานอนโดยจะแข่งขันเป็นคู่ที่สองในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีส่วนคู่แรกทีมชาติอิรักพบกับทีมชาติอินเดียจะเริ่มแข่งขันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเพื่อคัดเลือกทีมที่จะเข้าไปทำการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศและชิงอันดับสามในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไปสำหรับการเปิดจำหน่ายบัตรเข้าชมการแข่งขันทางอบจ.เชียงใหม่ยืนยันว่าจะเปิดจำหน่ายบัตรในราคาเดิมเช่นเดียวกับปีที่ผ่านมาคือโซนกลางแจ้งไม่มีหลังคา หนึ่งร้อย บาทและโซนในร่มมีหลังคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท โดยจะแบ่งการจำหน่ายเป็นสองช่องทางคือช่องทางออนไลน์เริ่มจำหน่ายในวันที่ หนึ่ง กันยายนส่วนช่องทางออฟไลน์สามารถมาซื้อด้วยตนเองได้ในวันที่ สาม กันยายนที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเชียงใหม่โดยผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายส่งเสริมการท่องเที่ยวสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่โทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า เก้า แปด สาม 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 ต่อ สอง หนึ่ง สาม หรือทางเพจ เฟซบุ๊ก องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่
สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศราทินนา รายงาน